สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย ในคลิปนี้จะไปคุยถึงควันหลงศึกฟุตบอลไทยลีกนะครับ ในคู่ระหว่างการท่าเรือที่พบกับ SCG เมืองทอง คู่นี้ต้องยุติการแข่งขันออกไปนะครับ หลังจากที่ไฟของสนามแพทสเตเดียมเกิดปัญหาและไม่สามารถใช้งานได้นะครับ วันนี้ได้บทสรุปออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนอื่นช่วยกันกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยกันด้วย เป็นกำลังใจให้กับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า ก็อย่างที่ทราบว่าศึกฟุตบอลไทยลีกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเกมบิ๊กแมตช์ที่แฟนบอลหลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ก็คือที่สนามแพทสเตเดียมนะครับ สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือพบกับทัพกิเลนผยอง SCG เมืองทอง แต่ปรากฏว่าเกมนี้ไม่สามารถแข่งขันได้นะครับ หลังจากเกิดเหตุปัญหาไฟที่สนามแพทสเตเดียมไม่สามารถใช้งานได้ แล้วก็ทำให้ผู้ควบคุมการแข่งขันเนี่ยต้องยุติการแข่งขันเกมนี้ออกไปหลังจากไฟดับเกิน 60 นาทีด้วยกันนะครับ อันนี้ตามรายงานข่าวที่ออกมา แล้วก็ล่าสุดนะครับในวันอังคารที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมา ทางคณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทของสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ ได้เชิญ ผู้ที่เกี่ยวข้องในเกมนั้นเข้ามาชี้แจงนะครับ โดยทางฝั่งการท่าเรือนะครับ ก็เป็นมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำประธานสโมสร เดินทางไปที่สมาคมกีฬาฟุตบอลเองนะครับ ส่วนทางเมืองทองเป็นพี่การจรัสผู้จัดการทีม แล้วก็มีตัวแทนจากการไฟฟ้าแล้วก็สถานีตำรวจนครบาลท่าเรือนะครับ เข้ามาร่วมชี้แจง ซึ่งล่าสุดผลการตัดสินออกมาเป็นที่เรียบร้อย โดยเป็นพลตำรวจโทอำนวยนิ่มโนนะครับ ประธานคณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทของสมาคมกีฬาฟุตบอล เขาตัดสินออกมาว่าการท่าเรือนะครับ เป็นฝ่ายถูกปรับแพ้ด้วยสกอร์ 0-2 พร้อมต้องชดใช้ค่าเสียหายต่อสมาคมกีฬาฟุตบอลอีก 50,000 บาท ตามระเบียบข้อที่ 5.1.7 ที่ระบุว่า องค์กรสมาชิกมีความบกพร่อง ไม่อาจจะใช้สถานที่จัดการแข่งขันของตน จัดการแข่งขันในวันที่กำหนดได้ ไม่ว่าด้วยเหตุใดจะลงโทษปรับแพ้ ทั้งต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นจริงกับสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ โอ้โห ก็เป็นเรื่องที่การท่าเรือต้องบอกว่าโชคร้ายอย่างมากนะครับ เท่ากับว่าก็เป็นครั้งที่ 2 แล้วที่การท่าเรือนะครับ ถูกปรับแพ้หลังจากที่ก่อนหน้านี้ในวันที่ 13 กันยายน เล่นไปเกือบจะจบเกมอยู่แล้ว แต่ไฟที่สนามแพทสเตเดียมดับในเกมที่เจอกับเทโร ซึ่งเกมนั้นท่าเรือก็ถูกปรับแพ้ด้วยสกอร์ 0-2 แล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายสมาคมกีฬาฟุตบอลไป 50,000 บาทนะครับ โอ้โห โชคร้ายจริงๆ 6 แต้มหายไปกับตาเลยนะครับ ซึ่งมันเสียหายพอสมควรนะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ หากการท่าเรือเนี่ยไม่เห็นด้วยกับบทลงโทษที่ออกมา สโมสรสิงห์เจ้าท่าเนี่ยสามารถยื่นอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทสมาคมได้ทันทีภายใน 24 ชั่วโมงก็ต้องรอดูว่าทางการท่าเรือจะเอายังไงนะครับแต่ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องที่เสียหายจริงๆและต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เกิดจากสนามรังเหย้าของตัวเองด้วยก็โหยากจริงๆนะและอีกอย่างปีนี้การท่าเรือเขาค่อนข้างหวังไว้สูงมากกับการลุ้นแชมป์แล้วก็โควต้าไปเล่นฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกเพราะเขาเสริมนักเตะมามากมายแต่สุดท้ายปัญหาเนี่ยไปเกิดขึ้นที่สนามก็ต้องบอกว่าโชคร้ายพอสมควรแล้วมันเกิดเป็นครั้งที่2ติดต่อกันไงนะครับเรื่องนี้เนี่ยทำให้คุณมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือนะครับเขาออกมาเผยว่าตอนนี้เตรียมทำเรื่องถึงสมาคม เปลี่ยนไปเล่นสนามกลางจนจบเลกแรกอันนี้ผมเห็นด้วยเลยเพราะว่าแพทสเตเดียมมันเกิดปัญหา แบบอย่างนี้ภายในเวลาไม่ถึงเดือนอย่างเงี้ยมันก็ต้องรื้อฟื้นระบบอะไรต่างๆก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับซึ่งมาดามแป้งเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องของการที่จะเตรียมย้ายไปแข่งขันสนามกลางจนจบเลกแรกเขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับยอมรับว่าเป็นอะไรที่สะเทือนใจตอนนี้เนี่ยทางทีมนะครับเตรียมทำเรื่องถึงสมาคมว่าจะเปลี่ยนไปใช้สนามกลางจนจบเลกแรกไปก่อนตอนนี้ก็ได้ติดต่อสนามไว้แล้วเบื้องต้นยังบอกไม่ได้แต่จะเป็นสนามที่ปลอดภัยและควบคุมได้ที่สำคัญแฟนบอลท่าเรือสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกนะครับ ก็ต้องเป็นการแก้ปัญหาเพราะผมเชื่อว่าตอนนี้ก็ไม่สามารถจะเสี่ยงใช้สนามแพทสเตเดียมได้อีกแล้วนะครับถ้าเกิดใช้แล้วมันเกิดปัญหาไฟดับ แข่งไปไฟดับอีกโดนปรับเพิ่มเป็น9เป็น12แต้มเนี่ยอันนี้หมดลุ้นแชมป์หรือลุ้นไป AFC แชมเปี้ยนลีกแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องทำถูกต้องแล้วโดยทางฝั่งการท่าเรือแล้วก็คุณมาดามแป้งนะครับแต่ผมคิดว่าสนามที่จะไปใช้เนี่ยก็น่าจะใกล้ๆก็อย่างพวกสนามสุพัชราไสยนะก็โอเคนะครับก็เป็นสนามแกล่งชาติด้วยใช่ไหมก็ถือว่า ก็น่าจะเป็นสนามนี้หรืออาจจะมีสนามอื่นก็ต้องรอการท่าเรือออกมาแถลงอีกหนึ่งทีนะครับก็เป็นการแก้ปัญหาแต่ก็ต้องยอมรับว่าการท่าเรือค่อนข้างโชคร้ายกับเหตุการณ์นี้อย่างมากนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ช็อกแฟนบอลท่าเรือช็อกนักเตะช็อกทั้งคนทำทีมโดยเฉพาะเกมล่าสุดที่ยังไม่ทันได้แข่งเลยนะครับยังไม่รู้ผลแพ้ชนะแต่ไฟไม่สามารถใช้งานได้แล้วก็เกิดเหตุเรื่องอะไรต่างๆใช่ไหมสุดท้ายก็ต้องโดนปรับแพ้ไปนะครับ ก็6แต้มหายไปกับตาครับสำหรับการท่าเรืออันนี้ก็คือบทลงโทษที่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยหลังจากนี้ต่อไปจะเป็นยังไงการท่าเรือจะอุทธรณ์ผ่านหรือเปล่าหรือการท่าเรือจะใช้สนามไหนในการแข่งขันไทยลีกจนจบเลกแรกอันนี้ก็ต้องรอติดตามแต่สนามแพทสเตเดียมเนี่ยผมเชื่อว่าต้องหยุดไว้ก่อนและต้องให้ ทางเจ้าหน้าที่ทีมงานเนี่ยไปรื้อระบบไฟใหม่หมด เพราะว่าต้องยอมแล้วการแพทสเตเดียมเนี่ยเป็นสนามที่เก่าแก่และก่อตั้งมานานมากครับไม่แปลกใจที่จะมีปัญหาเพราะอายุการใช้งานเขาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นต้องให้เขาได้พักและปรับปรุงระบบไฟต่างๆใหม่หมดเลยแล้วกันนะครับอ่ะก็ติดตามกันต่อไปสำหรับการท่าเรือนะครับก็เอาใจช่วยนะขอให้ผ่านพ้นวิกฤตหรือสถานการณ์แบบนี้ไปให้ได้นะครับเพราะว่าโอ้โห6แต้มที่ไม่น่าจะเสียก็เสียไปแบบง่ายๆก็เอาใจช่วยทีมกลับมาได้เร็วๆนี้แล้วกันนะครับสำหรับการท่าเรืออ่ะคอมเมนต์เข้ามากันได้ใน channel ต้องซุยและอย่าลืมช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ